ที่เมื่อวานนี้แม่ทัพภาคที่ 1พลโทวรยศเหลืองสุวรรณ ลงพื้นที่ร่วมกับกองกำลังบูรพาฝ่ายปกครองและส่วนราชการท้องถิ่นและประชาชนชายแดนในพื้นที่สระแก้ว เพื่อสำรวจและพิจารณาพื้นที่เหมาะสมปลอดภัยในการจัดสร้างบังเกอร์และหลุมหลบภัย ให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ โดยเบื้องต้น ก็จะพิจารณานะครับทุกผู้ชม ระยะแรกดำเนินการสร้างบังเกอร์10 แห่ง สำหรับทหารและหลุมหลบภัย2แห่งเป็นระดับแรก จากที่สำรวจเนี่ย จะเป็นกรณีของที่บ้านกำบังหรือบังเกอร์ของหน่วยทหารในพื้นที่เนี่ย72 แห่ง
แล้วก็สร้างหลุมหลบภัยสำหรับประชาชนขนาดความจุ 40 คนเนี่ยรวม 6 แห่งค่ะ
แต่ระยะแรกจะดำเนินการทันทีคือบังเกอร์ 10
แล้วก็หลุมหลบภัย 2 ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ พื้นที่นี้หมายถึงบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วของสระแก้ว กรณี จุดที่เป็นปัญหาอยู่และหลายคนจับตาดูอยู่ ประเด็นที่น่าสนใจเพิ่มเติมคือเริ่มเห็นปรากฏการณ์ที่ ยังมีการลักลอบข้ามไปข้ามมาบริเวณชายแดนเนี่ยท่านผู้ชมครับ ยังคงพบการลักลอบข้ามไปมาตามบริเวณแนวชายแดน อย่างเมื่อวานนี้เนี่ยก็ปรากฏว่า มีอยู่กลุ่มหนึ่งเป็นการข้ามกลับเข้ามา
สมัครเป็น ทำงาน
อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยพยายามจะข้ามออกไปเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ฉก.ในประเทศ จับคนไทย 23 คน ข้ามแดนไปกัมพูชาสแกนใบหน้าและบัญชีม้าเนี่ยคือข้ามไป แล้วกลับมา อีก 8 คน
กำลังข้ามจากไทยค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น การจับกลุ่มที่ว่านี้เห็นแนวเลยใช่ไหม เคสที่ 1 จับตอนตีหนึ่ง เป็นคนไทย 12 คนจับกลับจากปอยเปตกัมพูชา
ซึ่งพบว่าทุกคนเนี่ยไปสแกนหน้าให้แก๊ง call center แล้วบัญชีก็ถูกอายัดแล้วทุกคนก็เลยโดนส่งตัวกลับประเทศไทย
แต่ก็ต้องลักลอบเคสที่ 2 จับตอน 6 โมงเช้าเป็นคนไทย 11 คน
อันนี้กำลังจะข้ามไปปอยเปตเพื่อไปสแกนหน้าที่นู่นค่ะ
ข้ามไปปอยเปต กลุ่มที่ 3
เป็นคนไทย 8 คนอยู่ระหว่างรอข้ามแดนไปปอยเปตกัมพูชา
สองเคสแรกคือข้ามไปแล้วสแกนหน้าเสร็จแล้วหมดความหมายแล้วกลับมา ไอ้เคสหลังคือ 8 คนกำลังจะไป นี่ ทั้งนี้ทั้งนั้น ได้มีคลิปดูบรรยากาศดูนะฮะท่านผู้ชม มีการถามไถ่ไปทำอะไร ไหนฟังดู
ข้ามมาจากฝั่งเขมรครับ
ไปทำงานอะไร
ผมโดนหลอกให้ไปสมัครเป็นแอดมินทำงานเกี่ยวกับพวกคาสิโนครับ
มากันกี่คน
มากัน7 คนครับ
ไปทำที่ไหนคาสิโนที่ไหน
ปอยเป็ดครับ
นั่งลงก่อน นั่งลง เข้ามาเข้ามาเข้ามาใจครับ
กำลังจะไปไหน
กลับไทยครับ
กลับไทย ไปทำอะไรมา
ยังไม่ได้ข้ามเลย
ยังไม่ได้ข้าม
ยังไม่ได้ข้ามครับกำลังจะข้าม
กำลังจะไปทำอะไร
แอดมินครับ
ไปแอดมินโอ้โหมันผิดกฎหมายเนี่ย
ครับ
ไหนออกมา
ออกมาออกมามา เข้ามาครับ มาไหนครับ
ขณะที่นักข่าวเราธนพงษ์โสภา คุยกับนายเออายุ52 ปี มาจากจังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน เล่ารับว่ามีปัญหาทางการเงินเห็นประกาศหางานในโซเชียลไปทำงานแอดมิน ถ้าเปิด4บัญชีจะได้ 8,000 6 บัญชีขึ้นไปได้ 12,000 จบงานจริงๆได้ค่าจ้างแค่ 3,500 ก็ไล่กระบวนการเนี่ยนะครับว่าแอดไลน์เดียวกันแล้วมีรถมารับถึงบ้านเอามาพักที่สระแก้ว นายหน้าโอนเงินมาให้เปิดบัญชีบัญชีละ500ตัวเองเปิดไป4บัญชีเปิดเสร็จถูกพาข้ามแดนไปเป็นเซต ไปอยู่จริง12วันแต่สแกนหน้าได้3วัน เงินหมุนเวียนเฉพาะบัญชีเข้าออกบัญชีเดียวเนี่ยหลายสิบล้าน จุดที่ไปเป็นตึกไม่ได้ใหญ่โตเหมือนเป็นโกดัง และคาดว่าจะอยู่ใกล้หนองยาแก้วกับหนองจานด้วยเพราะได้ยินเสียงซาวผี
ใช่ ตอนที่สแกนหน้าอยู่อะค่ะ
ข้ามก็บางคนก็โดดปล้นโทรศัพท์ปล้นเงินสดข้ามมันจะแบบให้คนเขมรพาข้ามใช่ไหมล่ะที่ผมไม่อยู่ใกล้ๆบ้านหนองจานครับเพราะว่าได้ยินเสียงไอ้คนไทยเราเปิด
ซาวผีเหรอครับ
ซาวผีได้ยินเสียงซาวผีด้วยได้ยิน คนเขมรเขาก็แบบ เขาก็มาดูมันไม่พอใจนะ แต่เราก็พูดอะไรไม่ได้ในนั้นเราพูดนะเราแค่ เราต้องพูดดีอ่ะต้องพูดเอาตัวรอดไว้ก่อนอ่ะเป็นเหมือนโกดังอ่ะเป็นโกดังแล้วล้อม เป็นแผ่นเมทัลชีทนะเป็นไอ้ ล้อมแล้วก็มันมีตู้แอร์ให้2ตู้นะนอนรวมกันเอาไม้พะเลทรองแล้วก็
คนเยอะไหม
ที่ผมเข้าไปก็100 กว่าผัด เข้าออกเข้าออกไงกักขังข่มขู่ไม่ให้พูดคนใหม่เข้ามาห้ามพูดห้ามอะไรอะไรเงี้ยอะไรห้ามคุยกันห้าม
เขาข่มขู่
เอาคนมาคุมพูดในกระโดมอะไรก็มีรปภถือกระบองไฟช็อต เคสของผมมีโดนช็อตอยู่คนหนึ่งไฟกระบองช็อต
พอเห็นเราก็เลยกลัวเลยไม่กล้า
โอ้โหมัน หมดอิสรภาพเลยในนั้นนะ เหมือนกักขังเลยนะก็จะฝากถึงก็จะปราบปรามยังไงถ้าปราบปรามได้ก็อยากให้ปราบปรามภัยคุกคามประเทศเราเลย
ครับคือฝากให้ครับ
พอผมเจอทั้งคนแก่ทั้งคนอะไรทั้งนักการเกษียณทั้งอะไรที่มีปัญหาด้านการเงินเข้าไป เยอะ
ครับตอนนี้เหมือน
60 กว่ายังมีเลยน่าสงสารมากอยากให้ปราบปรามครับ ก็ฝากไปถึงท่านนายกหรือรัฐบาลด้วยว่ามันเป็นภัยคุกคามชาติเราจริงเลยไอ้ เว็บพนัน ออนไลน์เว็บพนันออนไลน์มันก็เป็นเป้าหมายของเขานะประเทศเรา บ่อนทำลายประเทศเราอยู่แล้วใช่ใช่ครับถ้าร่วมมือกับประเทศอื่นได้ยิ่งดี มันจะได้เกิดผลเห็นเป็นรูปธรรม แผ่ขยายไปทุกภาคส่วนของประเทศเราน่าเป็นห่วงมากเพราะโดนกับตัวเองไงเด็ดขาดอยากให้เด็ดขาดเลย
นี่คือจะให้ ถ้าฟังจริงๆเนี่ย มันต้องรู้ตอนไปที่เปิดบัญชี
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะบอกว่าไปแล้วไม่มีทางเลือกก็ตาม อีกรายหนึ่งก็คล้ายๆกันชื่อในบีใช่ไหม
ใช่ค่ะในบีก็เล่าเหมือนกันค่ะแบบโดนแบบเดียวกันกับนายเอนั่นแหละค่ะ
ไปถึงแล้วผมโคตรกลัวเลย ครับโชคดีมากเลยที่กลับมาได้อยากฝากรัฐบาลให้ <coughs> เข้มงวดเรื่องนี้หน่อยครับเพราะว่ายังมีประชาชนที่จ่อจะทะลักเข้าไปเยอะ ที่โดนหลอกมีเยอะผมว่าน่าจะตรวจสอบเพจที่เขายิงแอดเข้าไปใน Facebook อะครับเต็มไปหมดเลยตอนเนี้ยเอาเป็นเรื่องที่เร่งด่วน ครับเพราะว่ามันเป็นชะตากรรมของประชาชนไทยครับ มันจะต้องเจออีกเยอะถ้าไม่จัดการครับงั้นจะมีคนตกเป็นเหยื่อเยอะครับ
แต่ก็ไปไง
อืม
เพจยิงแอดอย่างที่รู้อะ
อืม
หลอกไปทำงาน
อืม
แต่ถ้าดูจริงๆบางส่วนอาจจะไม่รู้ได้นะแต่บางส่วนก็น่าจะรู้
ค่ะ ค่ะ
ดูปฏิบัติการคือเกาหลีนี่แบบเดียวกันเลย เกาหลีใต้ที่เราตั้งคำถามว่าเกาหลีใต้โมเดลเนี่ยก็คือหลอกไปทำงาน
ค่ะ
บางทีก็รู้แต่บางทีก็ไม่รู้
ใช่
และเข้าไปก็ถูกบังคับ
ค่ะ
คือถึงเวลาเมื่อไปแล้วมันก็สายเกินไป มีรายหนึ่งน่าสนใจท่านผู้ชม รายนี้เนี่ยปรากฏว่า เล่าว่าอ้างว่าถูกหลอกไปเปิดบัญชีม้าข้ามแดนไปสแกนใบหน้าหลอกคนไทย อ้างว่าถ้าทำยอดไม่ได้ตามเป้าหมายจะถูกทำร้าย
ให้เลือกระหว่าง
ถึงขนาดว่าให้เลือกระหว่างเอาฟาดหรือจะเอาช็อตไฟ
ค่ะ
เจ้าตัวบอกเลือกฟาด ครั้งหนึ่งตัดสินใจกระโดดตึกจนขาหักหนีเนี่ย โชว์รอยแผลที่เคยถูกฟาดด้วย
ผมโดนตีครับ
อืม
ก็เหมือนเขาให้เลือกว่าจะเอาช็อตหรือจะเอาตี ผมหายอดให้เขาไม่ได้ครับหาลูกค้าไม่ได้
อืม เป็นคอลเซ็นเตอร์เหรอ
เป็นแอดมินเพจหลอกครับ
หลอกยังไง
เหมือนไอ สั่งของไม่ได้ของครับพี่ขั้นต่ำ699ครับใช่ครับต่อวันต้องได้ คนอื่นก็โดนถ้าทำยอดไม่ได้ครับตัดสินใจนานแล้วพี่คิดจะหนีนานแล้วครับ
อืม
แล้วเหมือนพวกพี่ที่เขาไปก่อนเขาก็ชวนด้วยว่าจะหนีไหมเหมือนก็รวมหัวกันหนีถ้าไปข้างล่างมันคนมันเยอะพี่คนพวกเขาอะครับ
อืม
ว่าถ้ากระโดดลงมาเลยมันจะไวกว่าใช่เพราะมันเป็นกำแพงมันเป็นอันนี้ถ้าหนีมาข้างล่างตรงๆมันก็ไม่สามารถหนีออกมาได้ครับพี่
มันก็กำแพงสูง
ใช่ครับ
แล้วกระโดดลงมาแล้วเราเจ็บหนักเราวิ่งหนีได้เหรอตอนนั้น
ช่วงนั้นวิ่งได้สักพักครับพี่หนีไปอยู่ในป่าครับอยู่ในป่าเป็นคลองใหญ่เลยพี่ไปหาทางถนนแล้วก็มาเจอไอ้ตุ๊กตุ๊กครับตุ๊กตุ๊กตุ๊กคนเขมร
อืม
ที่เขาพูดไทยได้อะพี่ เขาก็ช่วยมาส่งครับเพราะพวกผมก็บอกตามความจริงไงว่าโดนหลอกมายังไม่ถูกจับครับเพราะผมว่ายน้ำข้ามมาแล้วก็ มี4 คนที่เดินไม่ค่อยไหวก็ให้2 คนที่เดินได้ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านหาผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเขาก็ประสานทหารแล้วก็ประสาน
8:17 น.อันนี้ก็ขาเป๋จริงๆอ่ะคือโดดลงมาหนี แต่มันเคยมีเคสที่โดดลงมาแล้วเสียชีวิตนะ
ค่ะใช่
จำได้ไหมคนกาญจนบุรี
จำได้ค่ะ
เราดูของเราเนี่ยกระทบหนักที่สุดจริงๆแล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจ 8:18 น.ช่วงหน้ากลับมา